เอามาต่อกันที่อำเภอหนองกุงศรีนะครับ นักศึกษากว่า เจ็ดร้อย คนนะครับ ที่วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีร่วมประกาศเจตนารมณ์ร่วมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะครับ เพื่อเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่หอประชุมชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี นายสมพงษ์แสนบุตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี ได้เป็นประธานพิธีประกาศเจตนารมณ์ รวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เทิดไท้องค์ราชัน เพื่อถวายเป็นราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนำผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ตลอดจนนักเรียนนักศึกษากว่า เจ็ดร้อย คน ปฏิญาณตนเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เทิดไท้องค์ราชัน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าจะร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ที่กำลังแพร่ระบาดหนักในปัจจุบัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีกล่าวว่า จากที่รัฐบาลได้กำหนดการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันในการขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไป ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีได้นำแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของรัฐบาลมาปฏิบัติ ตั้งแต่รัฐบาลได้ประกาศใช้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีจึงจัดพิธีประกาศเจตนารมณ์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดขึ้นนอกจากนี้ยังมีการมอบธงสีฟ้า สัญลักษณ์การรวมพลังแผ่นดิน เพื่อบ่งบอกถึงการประกาศสงครามกับยาเสพติดอีกด้วย